สวัสดีค่ะพี่ศิรัตน์นะเพื่อน ไปค่ะ เดี๋ยวเราจะ ไปเที่ยวเนาะ
The train is smaller
โรงงาน ช็อกโกแลต
than the standard
นะของ บริษัทเนสเล่เนาะ เป็น
because this is
ของบริษัทเนสเล่นะคะเพื่อนๆนะ
small train.
พาไป เที่ยวชมนะโรงงานผลิตช็อกโกแลตนะ ที่ เป็นโรงงานที่ มีชื่อเสียงเนาะมีชื่อเสียงแล้วก็อยู่ไม่ไกลจากเบิร์นนะไม่ไกลจากเมืองเบิร์นเนาะ นะ พี่ศิรัตน์ก็ จะพาเพื่อนๆมาชมนะคะความ ยิ่งใหญ่ นะแล้วก็ ประวัติความเป็นมาเนาะของ โรงงานช็อกโกแลต นะคะแห่งนี้นะคะเพื่อนๆนะ สำหรับนักท่องเที่ยวนะคะส่วนใหญ่เนาะที่เขาเดินทางมาเที่ยวที่สวิตเซอร์แลนด์เนี่ยนะคะก็จะมาเยี่ยมชมนี่แหละนะโรงงานช็อกโกแลต นะโรงงาน
The railway is here
เนสเล่เนาะ
because
เนสเล่นะ เพราะว่าเขา
this is
เรียกว่านะคะก็ จัดสถานที่อะไรต่างๆนะคะเปิด ให้นักท่องเที่ยวนะคะเข้ามา
You can bake also ฮะ
เที่ยวชมเนาะ โรงงานนะแล้ว ก็
The cake นะ
เปิดให้มาดูงาน
You have the bake.
นะแล้วก็ นักท่องเที่ยวด้วยนะแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรล่ะ
Backwards.
ให้มาได้ชมผลิตภัณฑ์การผลิตอะไรต่างๆเนาะ
And they close them.
ประมาณนั้นแหละนะเพื่อนๆนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้เรา
This is the train that
ไป
long time the
เที่ยว ชมเนาะดูสถานที่เนาะ
you use it or pass it from here.
อัน นี้
They use it from the
ไกด์นำเที่ยวของเราก็กำลัง
truck
เที่ยวชมเนาะ
in the here open in the railway station, but they change to the big one and they going back to the
<laughs> เที่ยวชม นะ อันนี้เนี่ยจะเป็นรถไฟนะคะจะเป็นรถไฟแบบ
อ๋อ here this one they bring the
รุ่นแรกๆนะที่
chocolate.
The factory, yeah.
บริษัทเนาะ
อ๋อ bring the chocolate.
ใช้นะในการ ขนส่งนะช็อกโกแลตจากโรงงานนะคะ
Go see
ขนส่งจาก
we have
โรงงานที่นี่นะคะแล้วก็ไป ถ่าย นะเปลี่ยนถ่ายนะ
Okay,
ขึ้น
because I have to make the video.
กับรถไฟด้านนอกอีกทีหนึ่งนะเพื่อนๆอันนี้เราก็เข้ามาที่ในส่วนที่เป็น
The children
สวยงามค่ะเพื่อนๆดู
ช็อปนะคะหรือว่า
นี่
จุดแสดงสินค้าของเขานะเพื่อนๆเนาะ ก็ตกแต่งสวยงามนะคะก็ มีสินค้าหลากหลายเนาะให้เราเลือกซื้อกันนะคะเพื่อนๆเนาะ นะคะหลากหลายเนาะผลิตภัณฑ์เขานะคะแล้วก็ เลือกซื้อได้เลยเนาะเนี่ยนะคะแล้วก็ราคาก็ ค่อนข้างจะ ไม่แพงเนาะถ้าเราไปซื้อตาม ห้างสรรพสินค้านะคะมันจะแพงกว่าเนาะถ้าเรามาซื้อที่นี่ก็จะถูกกว่านะคะเพื่อนๆนะคะแล้วก็ เขาจะจัดเป็นชุดเป็นเซตไว้ให้เรานะเพื่อเป็นของฝากนะได้นะ นะสำหรับคนที่คือถ้า เป็นคนในย่านของเบิร์นนะคะเขาก็จะมา เทศกาลเนาะที่เขาจะ เขาเรียกนะให้ของขวัญเนาะ ช็อกโกแลตเป็นของขวัญเนาะก็มีทุกเทศกาลนะเนาะแต่ว่าหลักๆก็จะมีวันวาเลนไทน์นะวันคริสต์มาสนะวันคริสต์มาสวันขึ้นปีใหม่อะไรประมาณนี้นะก็จะค่อนข้างจะคนหนาแน่นนะคะแต่ปีนี้มันก็ เจอพิษของไอ้เจ้าโคโรนาเข้าไปนี่ก็ค่อนข้างจะคนก็จะ บางตานิดหนึ่งนะซึ่งปกติแล้วเนี่ยจะแบบ คือค่อนข้างแน่นเลยนะคะเห็นคุณลุงบอกเนาะเพราะว่าทัวร์ก็ค่อนข้างจะ พานักท่องเที่ยวมาที่เนี่ยนะค่อนข้างเยอะนะเพื่อนๆนะ เนี่ยเป็นเซตของขวัญเนี่ยน่ารักนะเพื่อนๆเนาะเป็นของฝากเนาะเป็นของฝาก
Souvenir.
นะ เยอะแยะมากมายนะคะ เดี๋ยวเที่ยวชมไปก่อนเนาะเป็นจุดๆไปเนาะพี่ศิรัตน์ก็ไม่อยากจะ ตัดคลิปออกเนาะพี่ศิรัตน์ก็ขอยาวไปเลยแล้วกันเนาะเพื่อนๆเนาะอยากให้เพื่อนๆได้ชมทุกจุดทุกจุดนะของ โรงงาน ผลิตช็อกโกแลตเนี่ยนะคะของเนสเล่เขานะเพื่อนๆนะไม่ไกลจากเบิร์นเนาะ เดี๋ยว เที่ยวชมโรงงานไปด้วยกันเนาะเป็นบางจุดที่สำคัญพี่ศิรัตน์ก็จะ พูดคุยให้ฟังกันแล้วกันเนาะ สำหรับนะคะคนที่แวะมานะคะชม นะคะผลิตภัณฑ์เนาะแล้วก็ อยากจะได้นะคะเป็นชุดของขวัญนะคะหรือ ของฝากนะที่เป็นชุดพิเศษพิเศษเนี่ยนะคะก็ จะแตกต่างนะคะกว่าที่เราไปหาซื้อในห้างสรรพสินค้านะคะเพราะว่าการ ตกแต่งนะคะการ จัดชุดของขวัญเนี่ยก็ค่อนข้างจะแตกต่างเนาะก็จะเป็นชุดพิเศษพิเศษนะเหมือนกับ Limited Edition นะเพื่อนๆประมาณนั้นนะคะ เพราะว่านะคะช็อกโกแลตเนี่ยนะคะก็คือจะมีพิมพ์เนาะ มีพิมพ์ที่ เราสามารถ สั่งทำ นะเป็น ไอเดียของเราเองนะคะก็คือตกแต่งนะเป็นชุด ของฝากอะไรอย่างเงี้ย นะก็ สามารถที่จะ เลือกสรรด้วย ตัวเราเองได้เลยนะคะก็คือมีชิ้นเดียวอะไรประมาณนี้นะคะ ก็เป็นของเราไปเนาะ อันนี้จะเป็นชุด ของ โรงงานของเขาอะนะคะก็คือว่าใคร อาจจะซื้อไปก็ได้
Yeah, remember that I see the picture.
นะเราจะ ซื้อก็ได้นะคะเนี่ยนะคะเพราะว่าพี่ศิรัตน์ก็ คุณลุงก็ซื้อไปเนาะซื้อไปให้พี่ศิรัตน์ <laughs> ชุดหนึ่งเนาะ นะคะ อันนี้ช็อกโกแลตเนี่ยสามารถที่จะสั่งได้เลยนะก็คือเขาจะมีพิมพ์อยู่เห็นไหมคะเพื่อนๆนะคะเราก็สั่งได้เลยก็คือว่าเราจะเอาพิมพ์แบบไหนนะเราก็สามารถที่จะเลือกได้เลยนะเขาก็จะเป็น หยอดเงินลงไปเนาะเขาก็จะมีพิมพ์ให้เราเลือกนะมันก็จะออกมาเป็นพิมพ์นะแบบที่เราต้องการ
นี่
Ruby.
นะ
Oh my god.
อันนี้จะเป็นโซนช็อกโกแลตที่
Yeah, this is my favorite.
เขาเรียกอะไรฮะ ทำมือนะคะทำมือ
Yeah, the chocolate is fat, something like this.
นะ อันนี้เป็นช็อกโกแลตท
And
ี่
you remember I tell you
เป็นแผ่นนะเพื่อนๆช็อกโกแลตเนี่ย
for
เป็นช็อกโกแลตพิเศษเนาะ
The black one or the brown? Brown is better.
ซึ่ง
Yeah.
ถ้าเป็นสวิตเซอร์แลนด์นะช็อกโกแลตแบบนี้จะเป็นช็อกโกแลตทำ มือ
Yeah, it's something like this is pang
นะหรือว่าเป็น ช็อกโกแลตจากคนพื้นเมืองนะ
Yeah.
but
ที่เขา ทำขาย
Yeah,
more nice
นะคะ
but you later
ซึ่งนะของเนสเล่เขาก็มีนะเพื่อนๆของเนสเล่เขาก็มี
อร่อยจริง Yeah,
นะ
my God.
ช็อกโกแลตเนี่ยคือ เหมือนเทใส่ลงไปในถาดเนาะแล้วเขาก็ไป ทำให้เป็นชิ้นๆออกมานะ อร่อยนะคะช็อกโกแลต
Special นะ special
ทำมือที่เป็นแผ่นๆสำหรับช็อกโกแลต
อ่า
ทำมือเนาะในสวิตเซอร์แลนด์นะเพื่อนๆอร่อยนะคะ
อ่า
บอกได้เลยว่าอร่อยเนาะเพราะว่าพี่ศิรัตน์เคย
Yeah, come up and down.
มาเที่ยวสวิตเซอร์แลนด์แล้วก็เคยไปเยี่ยมชมนะที่เป็น ช็อกโกแลตพื้นเมืองนะที่เขา ทำเสร็จแล้วก็เทใส่ถาดเนาะแล้วเขาก็ เคาะออกมาให้มันแตกเป็นชิ้นเล็กๆๆเนี่ยนะฮะอร่อยนะเพื่อนๆอร่อย นะส่วนใหญ่แล้วช็อกโกแลตที่ของสวิตเซอร์แลนด์นะจะ อร่อยเกือบทุกแบรนด์นะ โรงงานช็อกโกแลตนะฮะในสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยมี ประมาณ 40 กว่าที่นะในสวิตเซอร์แลนด์นะ แต่ว่าถ้าเป็นที่เบิร์นก็จะเป็นของเนสเล่เนาะ จะเป็นบริษัทใหญ่ที่ใกล้ กับเบิร์นนะคะ แบรนด์ที่เราเห็นนะคะเพื่อนๆที่เราเห็นที่พี่ศิรัตน์ให้เพื่อนๆดูเนาะเป็นแบรนด์นี้นะคะก็คือเขาอยู่ภายใต้การผลิตของเนสเล่นะคะซึ่งเนสเล่เองเขาก็จะมี ช็อกโกแลตที่อยู่ภายใต้แบรนด์ของเขาก็มี นะ เพราะว่า โรงงานเนสเล่เนี่ยนะคะก็คือการควบรวมเนาะการควบรวมของ สามแบรนด์นะเป็นสามแบรนด์เนาะ ควบรวมเนาะ อยู่ภายใต้การผลิตของโรงงานเนสเล่นั่นนะว่าง่ายๆเนาะพี่ศิรัตน์ก็ถ้าให้ข้อมูลผิดพลาดไปก็ขออภัยด้วยนะคะเพราะว่าเราฟัง เรื่องราวเนาะประวัติการเป็นมาอะไรต่างๆนะคะใน เทปบันทึกเสียงนะคะของ อะไรล่ะของโรงงานเขาเนาะพี่ศิรัตน์ก็จำไม่ได้ทั้งหมดนะคะเพื่อนๆเนาะ นะ อันนี้ก็เป็นอะโวคาโดไม่ใช่อะโวคาโดนะผล อะไรนะ ผลอะไรเนาะพี่ศิรัตน์โกโก้นะคะผลโกโก้ นะคะเนี่ยก็จะมีสาม ผู้บริหารเนาะพี่ศิรัตน์ก็เลาะไปไม่ถึงคนสุดท้ายด้านนู้นเนาะมาให้เพื่อนๆดูเพราะว่าเป็นการ ควบรวมนะคะสามแบรนด์นะของช็อกโกแลตนะควบรวมเข้าด้วยกันนะคะแต่ว่าเนสเล่เนี่ยเขาจะมีโรงงาน ผลิตนะ มีเครื่องจักรมีอะไรผลิตนะเนาะ ก็คือผลิตให้กับ สามแบรนด์นะคะสามแบรนด์เนาะ แบรนด์หลักๆเนี่ยก็คือจะ ที่พี่ศิรัตน์ให้เพื่อนๆดูนี่แหละนะคะ นะแบรนด์หลักๆเลยนะที่ เนสเล่จะผลิตเป็นส่วน ใหญ่เลยเนาะ ให้ข้อมูลผิดเหลืออะไรก็ขออภัยด้วยนะเพื่อนๆเนาะเพราะว่าพี่ศิรัตน์ก็ฟังจากข้อมูลในเทปแล้วก็เอามาเล่าให้เพื่อนๆฟังอีกทีเนาะ โรงงานอะไรต่างๆเนี่ยนะค่อนข้างได้มาตรฐานนะเพื่อนๆสะอาดนะค่อนข้างสะอาดเนาะ คือมาตรฐานเขาดีอยู่แล้วนะพูดถึงบริษัทเนสเล่เนาะเพื่อนๆนะคะ นะคือถ้าหากว่าท่านมาเที่ยวชมนะเที่ยวชมเนาะโรงงานเนี่ยนะคะเราก็จะได้ฟังเรื่องราวเนาะของประวัติความเป็นมาเนาะของ อะไรนะ ช็อกโกแลตเนาะช็อกโกแลตนะ ว่าช็อกโกแลตเนี่ยนะคะก็คือ แรกเริ่มเดิมทีเนี่ยนะคะผล โกโก้เนี่ยนะคะก็คือจะ เป็นเหมือนน้ำผลไม้นี่แหละเนาะเพื่อนๆเนาะแต่มีสีดำเนาะซึ่งเขาจะใช้ในการ เขาเรียกนะสักการะบูชาเนาะเทพเจ้านะ แล้วก็ จะมีเป็นนักรบเนาะเป็นนักรบเนี่ยนะคะก็คือนำน้ำโกโก้เนี่ยนะคะไปถวายกับ จักรพรรดินะให้กับจักรพรรดินะ ซึ่งก็ อะไรล่ะเขาเรียกว่าอะไรก็เกิดความชอบอกชอบใจในรสชาติอะไรต่างๆอย่างเงี้ยนะคะก็เลยเกิด การ เป็นที่นิยมในรุ่นต่อๆมาเนาะในรุ่นต่อๆมานะคะเพื่อนๆนะเนื่องจากว่านะคะก็คือ คน ฝรั่งเศสนะก็คือใช้ ช็อกโกแลตเนี่ยนะใช้โกโก้เนี่ยนะเป็นเครื่องดื่มในการต้อนรับแขก นะแขกบ้านแขกเมืองว่าไปอย่างเงี้ยเนาะ ประมาณนั้นนะ <laughs> เพื่อนๆเอ้ยนะ ก็ไม่รู้ว่าก็คือข้อมูลก็จะประมาณนี้นะคะเพราะว่าโกโก้เนี่ยเขาถือว่าเป็นเครื่องดื่มที่ ถวายนะเดิมทีก็คือใช้เซ่นไหว้นะสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรต่างๆเทพเจ้าอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็นำไปสู่ นักรบเนี่ยนะคะก็เขาเรียกว่าอัศวินเนาะก็ได้นำน้ำโกโก้เนี่ยไปถวายให้แก่ จักรพรรดิอีกทีหนึ่งนะซึ่งจักรพรรดิก็ ท่านจักรพรรดิก็มีความรู้สึกชื่นชอบนะในรสชาติของโกโก้นะแล้วต่อมาก็ คนฝรั่งเศสนะก็นำไป ให้กับ ต้อนรับเนาะต้อนรับ แขกบ้านแขกเมืองนะก็ได้รับการ เป็นที่นิยมนะเพื่อนๆ ก็ฟังพี่ศิรัตน์เล่าไปมันอาจจะไม่ค่อยตรงกับภาพเท่าไหร่นะเพื่อนๆนะ อันนี้ก็คือว่า เขาก็มาโชว์ให้เราดูเนาะว่าการที่ ช็อกโกแลตทำมือนะคะถ้าใครอยากจะได้เป็น ของฝากนะฮะเป็นรูปต่างๆอะไรเงี้ยเราก็ สั่งให้เขาทำได้นะคะสั่งให้เขาทำได้นะ เขาก็ทำให้เรานะ ละเอียด ละเมียดละไมนะเพื่อนๆนะ นะคะ ช็อกโกแลตของสวิตเซอร์แลนด์นะเพื่อนๆนะจะมีส่วนผสมเป็น นมนะนมเนี่ยมีส่วนผสมของนม ประกอบอยู่ด้วยนะเนื่องจากว่า คุณภาพของนมนะสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยนะก็เป็นอันดับต้นๆอยู่แล้วนะซึ่งเราก็ เป็นที่รู้จักกันอยู่แล้วนะคะว่านมนะผลิตภัณฑ์นม ที่มาจากประเทศสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยนะคะค่อนข้างจะมีคุณภาพที่ดีนะก็เลย นะได้มีส่วนผสมของนมเนี่ยนะคะไปอยู่ในเป็นส่วนผสม ของช็อกโกแลตไปด้วยนะคะเพื่อนๆซึ่งทำให้ รสชาติของช็อกโกแลตมีรสชาติที่ นุ่มนวลนะคะเป็นอย่างนั้นจริงๆนะคะเพื่อนๆคือรสชาตินะรสชาติ ช็อกโกแลตเนาะอย่างที่เราเคยอาจจะ หลายๆคนนะได้ชิมช็อกโกแลตนะที่ในเมืองไทยก็มีเนาะ พวกคิทแคทอะไรต่างๆพวกนี้หลายอย่างนะเพื่อนๆหลายอย่างเนาะช็อกโกแลต นะฮะมีเยอะแยะไปมากมายนะหลายแบรนด์เนาะพอเราชิมเข้าไปแล้วเนี่ยมันจะมีความ นุ่มนวลนะมันถึงมีรสชาติที่นุ่มนวลไม่ขมนะเพื่อนๆนะ นะซึ่งนะคน พื้นเดิมนะพื้นเดิมเนาะของคนสวิตเซอร์แลนด์จะชอบ รสชาติช็อกโกแลตที่มีส่วนผสมของนมนะซึ่งมันจะ นุ่มนวลกลมกล่อมประมาณนี้เนาะแล้วก็ออกรสหวานนิดๆนะไม่ขมนะเพื่อนๆนะช็อกโกแลตของ สวิตเซอร์แลนด์นะจะเป็นอย่างนี้เนาะ พูดไปติดขัดไปนะเพื่อนก็พี่ศิริเก็บบรรยากาศค่อนข้างจะแบบว่า ยาวๆไปเลยเนาะก็ไม่อยาก ตัดส่วนใดส่วนหนึ่งไปนะเพื่อนๆเนาะก็แค่20นาทีเนาะ20กว่านาทีเพื่อนๆก็ อยากรู้รายละเอียดอะไรต่างๆเนาะเราก็ นี่แหละ นะก็เยี่ยมชมไปด้วยกันนะคะ ส่วน นะในเรื่องประวัติความเป็นมาอะไรต่างๆนะรายละเอียดนะก็ลองไป search ดูในอินเทอร์เน็ตอีกทีเนาะประวัติความเป็นมานะเรื่องช็อกโกแลต นะคะ ลองไป search ดูนะเพราะว่ามีหลายๆคนเอามาเล่าไว้อยู่เนาะ พี่ศิรัตน์ก็ไป search ดูอยู่เนาะว่า <laughs> มีหลายๆคนเอาไปเล่านะแต่ก็มันเล่าได้ไม่ทั้งหมดหรอกเพื่อนๆนะเพราะว่าประวัติมันค่อนข้าง ละเอียดแล้วก็ยาวเนาะคศนู่นคศนี้นะคะเยอะแยะมากมายนะ โรงงานช็อกโกแลตของ เนสเล่นะคะจะตั้งอยู่ใน เหมือนเป็นอาณาจักรของเขาเลยนะเพื่อนๆนะ ล้อมรอบไปด้วย หมู่บ้านเล็กๆนะซึ่งคนในย่านนั้นก็ จะเข้ามา ทำงานเนาะในโรงงานช็อกโกแลตแห่งนี้แหละนะคะก็ถือว่าเป็นการกระจายอาชีพได้ค่อนข้างดีเนาะ ถ้าพูดถึง สวิตเซอร์แลนด์นะเพื่อนๆนะ คนใน หมู่บ้านนี้เขาก็จะขี่จักรยานเนาะมาทำงานได้สะดวกสบายนะเพื่อนๆเนาะ อันนี้มันก็เป็นการวางผังเมืองของเขาอยู่แล้วแหละพูดถึงเนาะเพื่อนๆเนาะ อันนี้จะเป็นเครื่องอบนะอบถั่วเพื่อนเครื่องอบถั่วนะคะเป็นเครื่องโบราณดั้งเดิมเขาเลยนะคะนี่เขาก็มาให้เราดูเนาะ เครื่องจักรที่เขาใช้ดั้งเดิมก็จะประมาณนี้นะฮะ ค่ะส่วนด้านนี้นะคะเขาก็จะทำเป็นผังไว้ให้เราดูเนาะว่าเป็น ในช่วง นะปีพศอะไรถึงปีพศอะไรนะสินค้าของเขาเป็นยังไงที่อยู่ในช่วงนั้นนะคะสินค้าตัวไหนได้รับความนิยมนะในช่วง ระยะเวลาที่ผ่านมานะคะเขาก็จะแสดงให้เราดูเนาะ ว่าผลิตภัณฑ์ของเขาในช่วงปีนั้นนะมัน เขาได้ทำการผลิตสินค้าประเภทไหนนะคะแล้วเขาก็ มีการพัฒนาผลิตภัณฑ์อย่างต่อเนื่องเนาะอันนี้ก็คือแผนผังของเขาอะนะคะเพื่อนๆเนาะ นะคะซึ่งเขาก็มีการพัฒนาสินค้าอยู่ตลอดเวลาเนาะ เปลี่ยนแปลงแพ็กเกจอะไรต่างๆนะแล้วก็บางรุ่น บางสินค้าเนี่ยนะก็ยังได้รับความนิยมจนถึง ปัจจุบันก็มีนะคะก็คือ ค่อนข้างยาวนานเนาะ สินค้าที่ผลิตแล้วก็ยังได้รับความนิยมเนาะเนี่ยที่คุณลุงยังพอยให้ดูเนี่ยนะคะก็คือผลิตภัณฑ์ที่ยังมีอยู่ในตลาดปัจจุบันนะคะเพราะว่า ยังเป็นที่นิยมอยู่นะ ผลิตมานานแต่ก็คือถือว่ายังได้รับความนิยมอยู่นะคะ ปัจจุบันก็ยังหา ซื้อนะซื้อ ทานได้นะคะ คือสินค้าก็ได้รับการพัฒนาอยู่ตลอดเวลาเนาะ มันก็ จะมีสินค้าที่เป็นแบบใหม่ๆออกมาตลอดเวลา เพราะว่าความนิยมในการ กินช็อกโกแลตเนี่ยนะคะมันก็จะเปลี่ยนไปตามยุคตามสมัยเนาะรสชาติอะไรต่างๆเนาะส่วนผสมอะไรต่างๆก็จะเปลี่ยนไปตามยุคตามสมัยเนาะเพื่อนๆเนาะ นะคะเขาก็มีการปรับปรุงสินค้าอยู่ตลอดเวลานะคะอันนี้ก็คือปีที่ปี 2000 เนาะ แพ็กเกจ แบบนี้นะคะเพื่อนๆก็คงได้เห็นในตามท้องตลาดนะ อันนี้ก็คือเป็นแพ็กเกจปัจจุบันนะเนี่ยนะ เพื่อนๆก็เคยได้เห็นนะเนาะ ได้เห็นได้ชิมได้ กินกันแหละเนาะเพื่อนๆ อันนี้ก็คือแพ็คปัจจุบันนะเพื่อนๆ ก็นะฮะสำหรับคนที่มาท่องเที่ยวนะสวิตเซอร์แลนด์หรือว่า เบิร์นเนาะก็เป็นจุดที่ไม่ควรพลาดสำหรับคอ ช็อกโกแลตนะไม่ควรพลาดที่จะมาที่นี่ นะเพื่อนๆ ก็สามารถที่จะเลือกซื้อเลือกหาเนาะก็ประมาณ ราคา แบบไม่แพงเนาะ ได้ เลือกได้แบบถูกอกถูกใจไปเลยนะคะ คอช็อกโกแลตนะสำหรับคนที่มาเที่ยวสวิตเซอร์แลนด์ก็จะซื้อของกลับไปฝาก เพื่อนสนิทมิตรสหายญาติพี่น้องเนาะ ก็นี่แหละนะก็อย่าลืม <laughs> แวะมาเนาะแวะมาประชาสัมพันธ์ให้เลยเนาะก็ไม่ได้ค่าโฆษณานะไม่ได้ค่าโฆษณา นะคะแต่ว่า คือ รู้สึกประทับใจเนาะพอเห็นแล้วแบบประทับใจมากนะคะประทับใจ ใน สินค้าผลิตภัณฑ์ของเขาเนาะคือพี่ศิรัตน์ก็เป็นคนชอบ ช็อกโกแลตนะเพื่อนๆนะชอบมากนะ ทุกคนชอบช็อกโกแลตนะพี่ว่านะ แต่สำหรับเนสเล่แล้วอะนะคะคือ มีหลากหลายให้เราได้เลือกจริงๆนะคือมานี่แบบจุใจเลยนะคะขนมัน แบบจุใจไปเลยเพื่อนๆนะช็อกโกแลต เด็กๆเข้ามานี่แบบเฮฮาปาร์ตี้มากนะคะเพื่อนๆนะเหมือนกับ ได้มา เที่ยว สวนสนุกหรือว่า เหมือนเป็นสวรรค์เลยของเด็กๆไปเลยนะคะเนี่ยนะอันนี้ก็คือโรงงานของเขาเนาะก็คือความยิ่งใหญ่นะเพื่อนๆเนาะ <laughs> เก็บภาพมาฝากเนาะ เก็บภาพมาฝากนะ ไปแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็ เอาไว้เจอกันในคลิปหน้านะคะเพื่อนๆนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะกดแชร์นะถ้าชอบนะแล้วก็ จะได้ไม่พลาดเนาะคลิปใหม่ๆของพี่ศรีรัตน์นะแล้วก็คอยมาติดตามดูว่านะชีวิตในต่างแดนของพี่ศรีรัตน์จะเป็นยังไงนะคะจะแชร์อะไรให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะเจอกันคลิปหน้านะคะ